นี้นะครับผม เราก็จะมาเพาะในส่วนของสลัดกันนะครับ ก็จริงๆวันนี้ผมจะมาเพาะแบบรวมๆเลยนะครับหลายๆชนิดนะครับก็สิ่งแรกเลยที่เราต้องมีผมก็ไปซื้อตะกร้าอย่างเงี้ยนะครับมานะครับตามร้านทั่วไปนะส่วนเรื่องของวัสดุที่เราเอามาเพื่อเพาะเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะใช้ในส่วนของพีทมอสนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะลองใช้ในส่วนของมูลไส้เดือนกับ ขุยมะพร้าวนะครับผสมกันนะครับปริมาณที่เท่าๆกันนะครับแล้วก็เอามาใส่ในตะกร้าอย่างนี้นะครับนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเมล็ดที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับโรยไปเลยนะครับนะครับโรยไปเลยอ่าโรยแล้วโรยให้มันทั่วๆนะครับแล้วก็ ไม่ต้องให้มันแน่นเกินเกินไปนะครับก็หลังจากที่เราโรยแล้วนะครับเราก็จะเอาเจ้าทั้งหมดตรงนี้นะครับของเราเนี่ยนะฮะไปรดน้ำนะครับให้ชุ่มเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาในส่วนของเป็นที่คลุมแล้วก็ปิดคลุมตะกร้าเนี่ยเอาไว้เลยก็รอประมาณสักสามวันมันก็จะเริ่มงอกในส่วนของใบเลี้ยงขึ้นมาละนะครับเดี๋ยวไปรดน้ำกันเลยนะครับนะครับอันนี้เป็นการรดน้ำให้ชุ่มนะครับเนี่ย ก็คือเราก็นั่งนะครับแล้วก็รด น่าจะได้แล้วนะครับชุ่มจนจะเปียกอยู่แล้วนะครับนะครับก็อ่ะเอาอันนี้มา คลุมเข้าไปนะครับ เราก็จะตั้งไว้อย่างเงี้ยนะครับจนมันเริ่มงอกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันต่อใน อี พี ต่อไปครับขอบคุณมากครับ